นะครับ ครอบแต่งนะครับ ครอบตามสั่งตามใจลูกค้านะครับ อันนี้มาส่งวัดเนาะ ตามใจลูกค้า ครอบอันนี้มีหลายปานใดนะครับ ครอบตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แบบละสี่ อันนี้ก็ครอบแต่งอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เลยนะ ตามใจลูกค้าสั่งนะครับ ตามใจลูกค้าสั่ง อันนี้ก็ครอบแต่งอีกแบบหนึ่งนะครับ เนาะ นี่เลยนะครับ ตามใจลูกค้านะ อันนี้ก็อีกลักษณะหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นครอบแต่ง ลักษณะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็อีกลักษณะหนึ่งนะครับ ครอบแต่ง